เอ้าทุกคน ท่านฤาษีก็อยู่นี่ บาลูเฮ้ย บาลูยาบาลูเป็นไร ท่านฤาษีเป็นไรครับท่าน นี่ท่านฤาษีนะที่เคยช่วยชีวิตลูกอ่ะ
ไม่เป็นไรปล่อยเขา
ท่านครับอย่างนี้ไม่ไม่ถูกไม่ควรครับท่านบาลูทำอย่างนี้ไม่ได้ครับท่าน
เขายังไม่เข้าใจ ลูกเจ้า
บาลูท่านบอกว่าท่านไม่ทำอะไรลูกบาลู
วิชาความรู้ เขาไม่รู้เขาไม่
แล้วเข้ามาบาลูอยู่งั้นแหละ
ปล่อยเขาเข้ามา
สวัสดีครับสวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกท่านเลยอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยเช่นเคยทุกคนนะ วันนี้ผมก็กลับเข้ามาที่ป่าครั้งหนึ่งเพื่อมาเยี่ยมคนป่าทุกคนนะครอบครัวบาลู วันก่อนผมมาแล้วทุกคนเมื่อวานที่มามาเจอท่านฤาษีกำลังนั่งสมาธิแล้วก็ เจรจากับคนป่าหรือว่าบาลูนั่นเองนะ เหมือนท่านจะขอคนป่า บาลูอ่ะ ขอลูกชายของ บาลูหรือว่าลาซูเนี่ยไปอยู่กับท่านนะทุกคนนะ ซึ่ง ท่านบอกว่าไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบคำตอบท่านไม่ได้ขอคำตอบในตอนนั้นหรือว่าทันใดทันทีนะท่านบอกว่าให้กลับคิดก่อนเพราะว่าท่านอยากอยากจะสอนวิชาให้กับราซูอยากจะให้ราซูไปปฏิบัติธรรมหรือว่า เป็นสายแบบธรรมะหรือเปล่าผมก็คิดประมาณนั้นนะแต่ความเป็นจริงผมไม่รู้ว่าท่านฤาษีจะพาราซูไปแบบว่าธุดงค์หรือว่าไปหาความรู้ไปฝึกวิชาไปรับวิชาจากท่านหรือเปล่าเหมือนที่ท่านเคย พาต้นไม้ไปอยู่ด้วยทุกคนนะซึ่ง ผมมาเข้าใจความรู้สึกนะว่าคนป่าหรือว่าบาลูก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงลูกแล้วก็เหลือลูกชายเพียงคนเดียวที่อยู่กับเขาภรรยาซาดาซาบีลูกชายคนเล็กเขาก็ ไม่อยู่เขาแล้วจากเขาไปแล้วทุกคนนะเขาก็ค่อนข้างจะ วิตกกังวลแล้วก็ค่อนข้างจะอ่ายังไงมีความแบบเซนซิทีฟสูงเรื่องนี้นะ ก็เข้าใจแต่คนป่าก็จะกลับไปปรึกษากับลูกชายก่อนลูกชายลาซู โอเคพี่วันนี้เดี๋ยวเดินทางเข้าป่าไปหาบาลูกันแล้วก็ไปที่กระต๊อบของ หรือว่าบ้านของเขาที่เราสร้างไว้ให้เขาทุกคนนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมทีฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด วี สอง ให้ด้วยทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วเดินทางไปหาคนป่าที่บ้านกันทุกคนไป ทุกคน ผมมาถึงหน้าบ้านของคนป่า แต่ผมมาเจอเหมือน บาลู หรือเปล่าน่าใช่ทุกคนบาลูอยู่บ้านนะแล้วกองไฟกองใหญ่มาก เอ้าทุกคน ท่านฤาษีก็อยู่นี่ มันกำลัง คุยกันอยู่อะ อะไรอะ เฮ้ยบาลูบาลูเฮ้ย บาลูยาบาลูเป็นไร ท่านสิเป็นไรครับท่านบาลูยา
เออไปเลยลาสูไปลาสูไป
บาลูอะไร
ข้าแค่บอกว่า
เป็นไรครับท่าน
ลูกชายไปอยู่กับข้าไหม
ลาสูลาสู
บาลูใจเย็น
เอาลาสูไป
บาลูใจเย็นบาลูใจเย็นอย่าคิดมากดิบาลู จำไม่ได้อะท่านฤาษีเคยช่วยลูกมึงไว้อะ บาลู เฮ้ยบาลูฟังก่อนเดี๋ยวเปล่าเฮ้ย บาลู บาลู ปล่อยฟังก่อนบาลู วางวางลง นี่ท่านที่สี่นะที่เคยช่วยชีวิตลูกอ่ะ
ไม่เป็นไรปล่อยเขา
ท่านครับอย่างนี้ไม่ไม่ถูกไม่ควรครับท่านบาลูทำอย่างนี้ไม่ได้ครับท่าน
เขายังไม่เข้าใจ
เขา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 คิดอะไรอยู่ครับท่านผมไม่แน่ใจนะบาลู บาลูเอาวางลงบาลูวางลงบาลูปล่อยวางลงบาลูอย่าบาลูบาลูปล่อยมึงวางไง วางลง
ปล่อยเขาไป เขาคิดว่าเราจะมาแย่งลูกเขา
คนบาลูเป็นไรอ่ะ อยู่ก็ระแวงแบบกลัวท่านฤาษีจะเอาลูกเขาไปอะเขาบอกอย่างเงี้ยท่านฤาษีบอกว่าเหมือนคิดว่าท่านฤาษีจะแย่งลูกเขาไป ผมว่าเขาคิดมากไปหรือเปล่าทุกคน บาลูปล่อยลงบาลู บาลู เอาไม้ลง บาลู
ไม่ต้องกลัว ข้าไม่ทำอะไรลูกเจ้า
ท่านครับ บาลูท่านบอกว่าท่านไม่ทำอะไรลูกบาลู
วิชาความรู้
บาลู บอกให้วางไง บาลูคิดมากป่ะเนี่ยท่านฤาษีไม่ทำอะไรลูกลาซูหรอกเขาหวังดี ได้ยินไหม เขาอยากช่วย จำไม่ได้เหรอท่านฤาษีเคยไปช่วยลาซูที่ถ้ำอ่ะจำไม่ได้เหรอ ทำไมยังไม่คิดอ่ะ ฮะ ไม่คิดอ่ะ ฮะทำไมถึงพูดอย่างเงี้ยทำไมถึงคิดอย่างเงี้ย
เขาไม่รู้ ว่า จะเอาลูกเขาไปจะแย่งลูกเขาไป
วันนี้ผมไม่โอเคครับท่านผมแบบผมไม่ไม่ไม่ชอบพฤติกรรมของเขาอย่างเงี้ยครับท่าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลาซู
ว่าเขา
ลาซูหายเพราะว่าท่านฤาษีรู้เปล่าบาลู
阿拉苏拜，
ผมต้องไปตามหาท่านฤาษีในป่าเพื่อมาให้ท่าน ท่านช่วยลาบาลูลาซูที่ถ้ำอ่ะรู้เปล่า ทำไมถึงคิดอย่างเงี้ย ใจเย็นๆดิค่อยๆเจรจากันดิ ไม่ให้คือไม่ให้ไม่ต้องทำร้ายท่านฤาษี
拉苏，阿拉苏，阿拉苏。
เขาไม่เอาท่านฤาษีไม่เอาไปไหนหรอกท่านฤาษีแค่ถามเฉยว่าจะเอาไปอยู่กับท่านฤาษีมาคือต้องการความพอใจของบาลู ท่านครับขอโทษแทนบาลูทีครับท่าน
เรามาคุยกับข้า
ผมผมว่าเขาน่าจะคิดมากเกินไปคิดว่าท่านจะเอาแบบไป เอาลูกเขาไปจากตัวเขาหรือเปล่า
ใช่
บาลู บาลูไม่ต้องเข้ามานะอยู่งั้นแหละไม่ต้องเข้ามายุ่งกับท่านฤาษีเลย ผมไม่ผมไม่ชอบบาลูที่เป็นอย่างนี้นะ อยู่งั้นแหละบาลูไม่ต้องเข้ามา บาลู ท่านครับต้องขออภัยทีท่านต้องขอโทษทีนะครับ
ไม่เป็นไร เขาไม่รู้เขาไม่ผิด
แล้วเข้ามาบาลูอยู่งั้นแหละ
ปล่อยเขาเข้ามา
ถ้าเป็นอย่างนี้บาลูผมจะไม่มาหาบาลูอีกนะ บาลูรู้ว่ารักลูกหรือว่าห่วงลูกมากแต่ว่าบาลูต้องดูความจำเป็นด้วยดูความเหมาะสมที่จะทำอย่างนี้ด้วย อย่างนี้ผมไม่โอเคผม โมโหเขามากอย่างเงี้ย
หรือว่าเราจะเอาลูกเขาไป
ผมเจอภาพที่ผมแบบ ท่านขอโทษทีครับท่าน ท่านมาถึงนานหรือยังครับท่าน
มาพร้อมเจ้าคนป่า
อ๋อมามาเจอเขาตอนที่เขาอยู่นี่ใช่ไหมครับ ผมตกใจมากที่คนเจอภาพเมื่อกี้แบบ
ไม่เป็นไร ข้าก็กลัวเหมือนกัน
ไม่โอเคเลย
แต่ที่มันไม่เข้าใจในสิ่งเราทำคือ เอาลูกเขาไปหาวิชาความรู้
ครับท่าน
แต่เขาไม่รู้จักความรู้
ใช่เพราะเขาคือเป็นคนป่าคือคนป่าเขาไม่มี เนี่ย ความรู้สึกเหมือนกับคนในเมืองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือว่าเราอธิบายให้เขาไม่เข้าใจหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับท่าน ซึ่งผมคิดว่าผม ยังไงคิดว่าผมแบบว่า อธิบายให้เขาแบบลึกซึ้งพอนะแต่ว่าอาจจะยังไม่พอสำหรับเขาหรือเปล่า ตกใจมากเจอเหตุการณ์นะท่านโทษทีครับท่าน
เดี๋ยวข้าจะจะค่อยๆกล่อมเขาเอง
อยู่งั้นแหละบาลูนั่งงั้นแหละไม่ต้องเข้ามาเลย เป็นอย่างนี้บาลูนี้ไม่ดีนะอย่างเงี้ยไม่ดีนะ ผมนิ่งแล้วท่านเขาเงียบแล้ว เหมือนตอนนี้เขาแบบมีความแบบว่ากังวลใจแล้วก็เครียดหรือเปล่า บาลูได้บอกลาซูยังเรื่องเนี้ย
ไม่บอก
ไม่ใช่ที่บอกที่ที่บอกว่าจะให้ลาซูอยู่ด้วยได้ได้บอกยัง
เขาไม่บอกบอกแค่ลูกเขา
ก็ยังไม่ทันบอกลาซูบาลูกลับมาวู่วามนี้ได้ไงอ่ะ
เอาลาซู เอาลาซูไป
ไม่มีใครเอาลาซูไปไหนแล้วครับถ้าบาลูไม่ยอมก็คือไม่ยอม ไม่ให้ไปคือไม่ให้ไป
ว่าเขา
ไม่ได้ครับท่านต้องต้องทำนี้ท่านอย่างนี้เขา
ไม่รู้
เอาใช้อารมณ์ตัวเองเป็นหลักอย่างนี้ไม่ได้ท่านทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะไม่ได้ครับท่านผมอยู่กับเขาผมมานานช่วยเหลือเขามาเยอะ แต่ผมมาเจอภาพที่บอกว่าเขาใช้กำลังกับท่านนะผมแบบไม่โอเคครับท่านผมไม่ไม่ชอบเลย
ไม่เป็นไรเขาแค่เป็นห่วงมัน อย่าไปเป็นเบาภาระให้มัน
เขาคงกังวลมากๆครับท่านเพราะว่ากลัวลูกเขาจะไม่อยู่กับเขาหรือเปล่า กลัวลูกเขาจะไม่เอาเขาแล้วเหมือนแบบว่า ไปอยู่กับท่านปุ๊บใช่ไหมฮะเหมือนแบบทำให้เขาว่าเสียลูกไปคนเนี้ยเขาอยู่คนเดียวเขากลัวหรือเปล่าเขาน่าเป็นอย่างนั้นเขาคิดมากแล้วทำให้เขาแบบคิดอะไรไม่ออกต้องทำนี้ลงไปหรือเปล่า ผมมาเข้าใจความรู้สึกเขานะแต่ว่าเขาน่าจะใจเย็นกว่านี้หน่อยครับท่าน บาลู มาขอโทษท่านฤาษี มากราบขอโทษท่าน มันกราบขอโทษท่าน ท่านช่วยลูกมึงไว้นะ ผมขออภัยที่พูดมึงกวนเพราะนี้ผมอารมณ์ร้อนเหมือนกันนะเจออย่างนี้ผมไม่ไหวนะ ผมไม่โอเคเลย บาลู มากราบขอโทษท่านฤาษี ถ้าบาลูไม่มากราบขอโทษ ไม่มาขอขมาบาลูจะไม่เจอผมอีกนะ
ใช่
คิดอย่างนี้แล้วผมก็คงจะ ต้องมีปัญหากับบาลูแล้วอย่างเงี้ยถ้าบาลูยังไม่ทำตามที่ผมบอกนะ ท่านมีให้ผมช่วยไหมครับท่าน ท่านก็ ท่านก็เข้าใจนะผมว่าท่านเข้าใจความรู้สึกของคนป่าแล้วเพราะว่าเขาก็มีลูกคนเดียวเหลือลูกคนเดียวละ บาลู ไปกราบขอโทษท่านฤาษี
อืม อืม
ถือว่าผมขอได้ไหม
อืมอืม ข้าขอ
บาลูใจเย็นๆตั้งสติก่อน บาลูตั้งสติก่อนใจเย็นๆ เหมือนแกเพิ่งรดน้ำต้นไม้ไปนะทุกคนนะชุ่มฉ่ำเลยนะ พี่พี่แกมากราบขอโทษท่านฤาษีนะขอเขามา บาลูพูดด้วย พูดด้วย บาลูขอโทษ
อ่าอืมอืมขอขอโทษ
บาลู ไม่คิดให้ดีก่อน
ขอขอโทษ
บาลูที่หลังทำอะไรคิดก่อนได้ไหม
อืม
อย่าทำนิสัยแบบว่าใจร้อน รู้ว่ารักลูกแต่ว่าต้องดูว่าท่านก็ไม่ไม่ได้บังคับบาลูนี่ บาลูกลับไปคิดอะไรนะคิดว่าท่านฤาษีจะเอาลูกตัวเองไปแล้วก็ไม่กลับมาอย่างนี้หรอ
อืม ใช่ใช่
ไม่ ไม่โกรธเจ้า พ่อแม่ทุกคนรักลูกทั้งนั้น ไม่มีใครอยากให้ลูกไปอยู่กับคนอื่น ข้ารู้
ท่านสี่เข้าใจนะบอกว่า ไม่มีใครที่จะไม่รักลูกหรอกมีทุกคนเป็นห่วงลูกตัวเองหมดแหละ แต่อยู่ที่ คนคนนั้นอะ จะยังไงอะ จะหวังดีแค่ไหนกับลูกแค่นั้นแหละทุกคนผม ผมไม่รู้จะอธิบายไงนะ ผมเจอเหตุการณ์นี้ผมยังแบบช็อกไม่หายนะ ตกใจมากเจอบาลูทำท่าทีจะ ปรีเข้าไปหาท่านฤาษีโดยใช้ถือไม้ของตัวเองอาวุธตัวเองอะ ไม่รู้อยู่ๆก็ ถ้าผมพามาไม่ทันอะไม่แน่บาลูอาจจะทำร้ายท่านฤาษีก็ได้ทุกคน แต่ถ้าผมถ้าลงบาลูลงมือ โดนตัวท่านฤาษีอะไรผมจะจะ เด็ดขาดกับบาลูนะอาจจะไม่มาเลย ดีที่ผมมาเจอก่อน บาลูมานี่ ไปพักสงบสติอารมณ์ก่อนมานี่ไปนั่งนู่นเลยบาลู นู่น ไปนั่งทบทวนตัวเองนั่งคิดให้ดีว่าตัวเองทำอะไรลงไปผิด รู้ตัวใช่ไหม ไปนั่งนู่นเลย นั่งคิดแล้วก็นั่งทบทวนตัวเอง ว่าตัวเองทำอะไรลงไป ผมว่าเขารู้สึกผิดเหมือนกันนะที่เขาทำไปอ่ะ เขารู้สึกผิดเหมือนกันนะทุกคน นั่งงั้นแหละนั่งแล้วนั่งคิดนั่งนั่งสมาธิไปเลยบาลู ให้เขานั่งทบทวนตัวเองนั่งคิดไปก่อนว่าเขาทำผิดอะไรไปบ้าง แล้วเหตุการณ์นี้ต้องไม่เกิดขึ้นอีก เหตุการณ์แบบนี้ต้องไม่มีอีกกับคนป่ากับคนที่ผมรู้จัก คือท่านฤาษีหวังดีกับเขามากนะ คือช่วยเขามาเยอะ แต่เขาไม่น่าทำอย่างนี้เลยตัวตรงผมก็กำลัง
ว้าว
รอ
ไอ้หง
ครับท่าน ผมกำลังรอวันที่จะกลับไปหาพ่อเลี้ยงต้นไม้อยู่ครับพ่อ เพราะว่าผมต้องเอาน้ำมนต์ที่ท่านให้มา ไปอาบไปล่าตัวเขาใช่ไหมครับท่าน
อย่าช้านะ
ครับ
รีบๆไป
ได้ครับท่าน
จัดการให้เรียบร้อย ให้อาบให้มันละท่องนะโมสามจบ
ได้ครับท่าน ผมต้องขอโทษ
ไม่เกินสองวันมันจะดีขึ้น
ครับท่าน ไม่ถึงพ่อต้นไม้ใช่ไหมครับ
ใช่
ผมต้องขอโทษแทนคนป่าจริงครับท่านขอโทษทีนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่เป็นไรมันเป็นเพราะทำอยู่เป็นปกติ
ครับท่านแต่ว่าเขาทำเกินกว่าเหตุครับท่าน
ข้ายังไม่ได้เจ็บตัวอะไร
วันก่อนผมตกใจท่านหายไปแบบว่าหันมาไม่เจอท่านแล้วท่าน ไม่รู้ว่าท่านไปตอนไหน
ไม่ต้องแปลกใจ เป็นเรื่องปกติของข้า
จริงๆนะผมไม่มีภาระผมไม่ไม่ต้องกังวลเรื่อง งานที่บ้านผมก็อยากจะไปเข้าป่าแล้วก็บำเพ็ญศีลแบบท่านนะครับท่านผมอยากจะใช้สมาธิ อยู่กับตัวเองแล้วก็ ทำบุญให้กับ พวกผู้วิญญาณเร่ร่อนต่างๆที่ยังไม่ได้ผุดไปเกิดผมอยากจะทำบุญให้เขามากครับท่านเพราะผม ค่อนข้างจะยังไงนะ เข้าใจนะความรู้สึกของคนที่ ตายไปแล้วแต่ยังไม่ไปไหนครับท่าน
อืม
ยังวนเวียนอยู่ในป่าในบ้านร้างต่างๆครับท่าน ลองเข้ามาดูบาดูก่อนครับท่าน ผมไปดูว่าเขาเป็นไงบ้างครับท่าน บาลู ทุกคนบาลูมันจะร้องไห้นะ ไม่ต้องร้องไห้ ทุกคนเขาร้องไห้พี่ ไม่เป็นไร ผมขอโทษที่ คำพูดไม่ดีใส่บาลู แต่บาลูต้องคิดให้ดีก่อนได้ไหมรอบรอบหน้าจะทำอย่างนี้อีกนะอย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้แบบนี้เกิดขึ้นอีกได้ไหม รู้ว่ารักลูกแต่ว่าต้องดูว่าทำอะไรต้องดูจากความเหมาะสมด้วย คิดได้เยอะ ที่ผมช่วยบาลูเพราะผมแบบเป็นห่วงนะผมแบบ ผมรักครอบครัวบาลูมากนะบอกให้ ผมทำแบบนี้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าความผูกพันที่เรามีด้วยกันมาตลอดเวลานะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดไม่เป็นไรท่านฤาษีไม่โกรธอะไรท่านฤาษีก็เข้าใจ ไปมากลับมากลับลาท่านฤาษีก่อนมา เร็ว ลุกขึ้นมา ไปกราบลาท่านฤาษีก่อน เดี๋ยวผมมากลับแล้วผมผมต้องกลับไปทำงานผมอีกผมมาเยี่ยมบาลูกับลาซูแต่ว่าลาซูอยู่ถ้ำใช่เปล่า เป็นไงบ้างลาซูเป็นไงบ้าง ดีขึ้นแล้วใช่เปล่า เดี๋ยวว่างพาลาซูมานี่มางานผมอยากเจอ โอเคไหม มีคนอยากเจอเยอะโอเคไหม มามากราบลาท่านก่อน อ้าวทุกคน อ้าว ทุกคน ท่านไปแล้วอ่ะ ลาบาลูท่านฤาษีไปแล้ว เมื่อกี้ยังนั่งอยู่นี่ทุกคน ผมจะพาบาลูมากราบลานะ แต่ว่าท่านไปแล้วทุกคน เหลือแค่ไม้เป็นไม้เท้าแล้วผมไม่แน่ใจเขาเมื่อกี้เขาถือไว้ งั้นเก็บไว้ตรงนี้ให้เขาหน่อยนะทุกคน บาลูท่านได้ถือไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรท่านที่เข้าใจท่านที่ไม่โกรธบาลูเลย เขาเข้าใจบาลูแต่ว่าบาลูต้องใช้สติให้มากกว่านี้ ต้องใช้สติปัญญาให้มากกว่านี้รู้เปล่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมผมผมขอโทษนะที่พูดไม่ดีใส่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้แล้วไม่ร้องไห้ มานั่งนั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อนผมขอนั่งคุยกับบาลูหน่อย นั่งนี่นั่งนี่ คนท่านที่สี่เหมือนจะ ไปทุกคนนะเหมือนแกแค่ อ่า แวะมาหาคนป่าก็มา แบบอาจจะมาเป็นห่วงหรือเปล่ามาคอยดูแลบ้านคนป่าหรือเปล่าหรือว่ามา เนี่ยมาถามข้อมูลหรือว่ามาคำตอบจากบาลูว่าโอเคไหมโอเคเงี้ยที่ลูกลูกลูกบาลูจะอยู่กับ ท่านฤาษีเนี่ย คำตอบคือก็คงจะไม่ได้ทุกคนเพราะว่าบาลูค่อนข้างจะเป็นห่วงลูกมาก ไม่บาลูไม่เป็นไร ไม่ให้คือไม่ให้ก็ ผมรู้บาลูเป็นห่วงลาซูมากๆเพราะว่าบาลูก็เหลือลาซูคนเดียวใช่ป่ะไม่เป็นไร ก็บอกท่านสี่ดีก็ได้ว่าโอเคแบบ ผมแบบไม่ได้นะ ผมแบบรักลูกเหลือลูกคนเดียวก็พูดดีๆก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องไปใส่อารมณ์ไม่ต้องใช้กำลัง เข้าใจไหม เนี่ยก็ไปบอกลาซูด้วย เออว่า ท่านฤาษีต้องการให้ลาซูไปอยู่ด้วยแต่ว่า บาลูอ่ะพ่อไม่โอเคอ่ะพ่อพ่อพ่ออยากให้บาลูอยู่กับลาซูอยู่กับบาลู พ่ออยากให้ลูกอยู่กับพ่อ ลาซูก็ต้องเข้าใจบาลูเหมือนกัน เขาก็ไม่อยากไปไหนหรอกลาซูผมรู้เขาก็อยากอยู่กับบาลู เข้าใจไหม ไม่ต้องเครียดแล้วไม่ต้องคิดมากฤาษีท่านฤาษีไม่ทำไม่ดีเท่าหน่อยไม่ได้ทำร้ายเท่าหน่อยท่านฤาษีเป็นห่วงอยากจะช่วยอยากจะแบ่งเบาภาระ ผมรู้ว่าบางคำพูดไปเขาก็ไม่เข้าใจทุกคนคนป่าแต่ผม <laughs> พูดไปด้วยความแบบว่าเป็นความคุ้นเคยที่เราพูดกับปลอบใจกับคนด้วยกันนะทุกคนนะ เข้าใจไหม มามามาผมก่อนเลยดิ มาไป ลองบอกให้แล้ว ผมเข้าใจ แค่บาลู ไม่ทำอย่างนี้ผมก็ดีใจแล้วอย่าทำอย่างนี้อีกโอเคไหม นี่ มาถึงนานหรือยังเนี่ย มาถึงนานยัง มาถึงนานยัง นานเหรอกินข้าวยัง กินแล้วเหรออยู่ถ้ำเหรอ แล้วลาซูกินข้าวยังลาซูลูกชายอ่ะ กินแล้วเหรอ อยู่ถ้ำนู้น โอเคเดี๋ยวว่างไปล่าสัตว์กันเปล่า ผมไปด้วยเดี๋ยวพาลาซูไปด้วย ว่างๆรอเดี๋ยวผมมาพาผมล่าสัตว์ด้วยนะกับลาซูนะให้ครบสามคนนะผมบาลูลาซูนะโอเคเปล่า โอเคทุกคนก็ เราก็ได้ปลอบใจเขาไปนะแล้วก็บอกว่าเรื่องความที่เกิดขึ้นอย่าให้เกิดขึ้นอีกนะพี่นะ โอเคพี่เดี๋ยวผมขอนั่งคุยกับเขา สักพักนึงก่อนแล้วก็ พี่ๆทุกคนก็หายเป็นห่วงได้นะเหตุการณ์ที่แบบแบบแบบเมื่อกี้ที่เกิดขึ้นอาจจะไม่เกิดขึ้นอีกผมบอกเขาไปแล้วอย่าทำอย่างนั้นอีกมันไม่ดี เขาก็เหมือนจะมีสติกลับมาแล้วก็ค่อนข้างจะ รู้สึกผิดมากๆนะ โอเคไงก็ฝากพี่ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคนป่าทีทุกคนนะก็จะคอยมาอัปเดตคอยมาถ่ายชีวิตประจำวันให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูนะว่าเป็นไงบ้างหลังจากที่อ่า ลาซูกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งจะมาถ่ายแน่ๆรอให้ลาซูพร้อมกลับมาที่นี่ก่อนทุกคนนะ โอเคพี่ก็ ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครอบครัวคนป่านะทุกคนนะ โอเคไปทุกคนมาลูสวัสดีขอสวัสดีหน่อย สวัสดีครับ
เออฮะ ฮะ
บ๊ายบายทุกคนไปเจอกันนะ